นี่ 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 นี่
อ๋อครับปลาสีอะไร
ยัง
อ่าปลาสีแดงเนาะ
ลง
โยนเร็ว
ยัง
ๆยิ้มหวานให้กล้องไง อ้าวหล่น
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวมดกัด เอ้ย กินไม่ได้ ชอบไหมครับ ชอบให้อาหารปลาปะ มีปลาเยอะเลยปะ พูดก่อนนี้เยอะๆ พูดดิ bye bye ก่อนนะ bye bye กล้อง bye bye ยิ้มหวานด้วย